ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
มึงกูมาวิ่งเทรลแต่กูได้เพื่อนใหม่เว้ย ใช่ครับ ทุกคนอยู่ในงาน Pocari Trail เชียงใหม่ครับ ผมลงระยะ 30 โล ซึ่งมันแถมให้อีกต้อง 3 กิโลครับจริงๆคุ้มค่าบัตรสุดๆ ออกตัวไปแล้วฮะ บอกเลยนะ ใครขาแรงก็คือแซงไปเลยฮะ ผมขาหลอย ด้วยความเป็นเทรลแรกฮะวิ่งคนเดียวมันแอบอันตรายนิดนึงวันนี้หลักๆนะครับคือการหาเพื่อนวิ่งด้วยและจบในเวลาที่ใกล้เคียงกันครับและผมก็เจอเหยื่อแล้วครับคนข้างหน้านะครับ
สัมภาษณ์ได้ไหมฮะ <laughs> ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
เฟิร์สค่ะ
ยินดีที่รู้จักครับผม
ยินดีรู้จักค่ะ อะไรวะ
อาการเป็นไงครับ
หลังจากนั้นก็คือบิ้วกันฉ่ำครับตลอดระยะทาง 28 กิโลครับผมบอกเลยว่าแบบ ทำเวลาได้ดีเนี่ยเพราะน้องเขาจริงๆนะบางจุดก็คือแบบไม่ได้อยากวิ่งแล้วอะน้องก็พยายามบิ้วให้วิ่งเนาะ
ทางดีมีเซเว่นแน่นอนดู หูเป็นไงบ้างครับคอนเทนต์หน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ทางดีไหมครับ
ทางดีค่ะดีกี่โมงคะ
มันเป็นยังไง ดูทางดิโอ้โห โอ้ my god ทำไงเนี่ย
เข้า CP2 เติมน้ำครับบอกเลยว่าทรงยังดีอยู่ครับยังพอไหวยังไปต่อได้ครับ
กิโลที่19ครับผม ถูกแหละ ออกจาก CP สุดท้ายแล้ว เหลืออีก8กิโลยังไหว ไปลุย
ยังไหว
ไป
ไหวไหวไหว
กิโลที่ 28 ครับโคตรพ่อโคตรแม่เนินชันชิบหายกูบอกเลยว่ากูแตกแต่ว่าน้องเฟิร์สไหวจ้าแล้วน้องเฟิร์สไปต่อมึงคือช็อตนี้คือแบบร่างกายอย่าง heat อ่ะมันแบบมันไปต่อไม่ไหวแล้วเว้ยแล้วแบบมันไม่ไหวจริงๆเว้ย
32แล้วไอ้เหี้ย ไอ้คุณโม
7 ชั่วโมง
แตกโล28
28ไม่ไหวค่ะใครไม่แตกก็บ้า
โอ้ my god นักวิ่งขาลอย
นักวิ่งขาลอยเรียบร้อยครับใครจะลงเทรลก็รับผิดชอบชีวิตตัวเองด้วยนะครับส่วนผมจบ6ชั่วโมง50นาทีครับสุดท้ายกินให้พอน้อยถึงแล้วไปซ้อมวิ่งครับ